สวัสดีครับผม Raida Toys Collector นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องทำสี Cross Saber กล่องที่ 3 4 แล้วก็ 5 6 นะครับ สาเหตุที่ว่าทำไมไม่มีกล่อง 1 2 เพราะว่ากล่องที่ 1 ที่ 2 อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะมาดูอีก 2 ตัวกันว่า จะเป็นอย่างไร แกะเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นการ review ไปในตัวครับผม ก็ระวังแกะเดี๋ยวก็จะพูดเล่นอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ตัว อันเนี้ย ตัวของเล่นลายเนี้ยเป็นที่รู้จักกันในชื่อของโซโดนะครับผม โซโด เป็นของเล่นในหมวดโชคุกังนะครับ หรือ จะเรียกอย่างหนึ่งว่าแคนดี้ทอยครับผม กล่องที่ 1 ออกมาแล้วนะครับผม ไม่ใช่กล่องที่ 1 สิ กล่องที่ 3 จะแกะเป็นกล่องแรกนะครับ กล่องนี้ไม่ค่อยมีของอะไรมาให้เท่าไหร่ ซึ่งไอตัวโชคุกังโซโดเนี้ย เขาก็จะวางขายประมาณเดือนละ 1 ชุดนะครับผม โอเค ของในกล่องนี้มีไม่มากเท่าไหร่ มี part ปลายดาบนะครับผม แล้วก็ตัวลำตัวครึ่งหนึ่งกับแขนหนึ่งข้าง แล้วก็สติกเกอร์อีกเป็นแผงยาวๆนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ทุกคนร้องไห้ เพราะว่าสติกเกอร์นะครับ อันนี้ลูกอมครับผม ไม่ลูกอมสิ อันนี้เป็นมันฝรั่ง ก็ของเล่นโซโดเนี่ยก็จะออกมาประมาณเดือนละชุด แล้วก็จะไล่เป็นแต่ละภาคนะครับผม ซึ่งโซโดเนี่ยเริ่มมาก็ช่วงประมาณ Ex-Aid จนถึงปัจจุบันก็คือ Saber นะครับผม แล้วก็ปีหน้า Revice ที่จะออกมาโดยกิมมิคของอันเนี้ยก็คือ 2 กล่องรวมเป็น 1 ตัว อันนี้กล่องที่ 3 อันนี้ได้เยอะขึ้นเยอะเลยครับ มีลูกอม แล้วก็มี โอ้อันนี้แผงเยอะให้คุ้มนะครับผม ไอตัว Cross Saber เนี่ยเขาก็ให้ของมาร้ายกาจมากๆ ก็คือ ให้เราซื้อ Cross Saber 3 กล่อง เอ้ยไม่ใช่3กล่องสิ 3 ตัว 6 กล่อง เราถึงจะได้ เล่นมันแบบเต็มที่นะครับผม ก็คือจะแยกเอา ท้ายดาบมาอยู่ที่ตัวหนึ่ง แยกเอาดาบแบบต่างๆไปไว้ที่แต่ละตัว แล้วก็แยกเอามือแต่ละแบบไปนะครับ อันนี้ส่วนหัวจากอีกกล่องหนึ่งครับ ประกอบกับตัวของกล่องที่3 ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นแขนอีกข้างนะครับ ก็ประกอบลงไป ประกอบยากอยู่ แข็งอยู่ ตัวนี้ จะให้ดาบมา2เล่ม มีแบบที่ลากไอตัวดวงอาทิตย์อะไปแต่ละที่ของดาบนะครับ แล้วก็ ปีกอีก2ไหลอีก1เข็มขัดพร้อมกระโปรงหน้าแล้วก็มือเปลี่ยนอีก2แบบนะครับ แล้วก็กระโปรง ด้านข้างทั้งสองข้าง และสุดท้ายก็คือฐานตั้งและสติกเกอร์ มาแบบ จัดเต็มมากๆนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมลองประกอบเป็นตัวเลยกันนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวที่ซื้อมาแล้วก็ต้อง ติดสติกเกอร์นะครับสำหรับคนที่เล่นปกติ ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่ากรีดร้องอยู่ถ้าต้องติดสติกเกอร์เยอะมากๆขนาดนี้ ใส่คุมประเทศเลย ชึบ ติดปีกด้านหลังเข้าไป ตัวมันดูเต็มดีนะครับดู อันนี้เป็นประกอบแบบ ไม่ติดสติกเกอร์ จริงๆสีสันมันก็สวยแหละสีหมายถึงสีดั้งเดิมของมันสีตัวของมันนะครับก็ค่อนข้างสวยเลย แต่มันจะไม่มีประกายวิงวิงแบบที่ Saber Xross Saber ควรจะมีนะครับ ก็โอเคกล่องนี้แล้วก็ประกอบฐานด้วย เอ้ยมาประกอบดีกว่าไปงี้ดีกว่า เสียบไป เท่อยู่นะ ยืนข้างกันก่อน ต่อมากล่องเบอร์56นะครับเดี๋ยวแกะพร้อมกันเลยแล้วกันนะ กล่องเบอร์ 56 นี่ก็จะเป็นเซเบอร์ร่างที่ ใช้พลังของเพื่อนอีก2คนนะครับ ในเรื่องเหมือนจะใช้แค่ตอนเดียวร่างนี้ด้วย น่าเศร้านิดหน่อย แล้วก็ไอ้จริงๆแล้วโซโดเนี่ยด้านในมันจะเป็น วิธีประกอบนะครับ อันนี้กล่องที่6ได้ของเยอะเหมือนเดิม ส่วนกล่องตัวก็จะเศร้าๆหน่อยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นหัวสิงโตของตัวเบลสนะครับ แล้วก็ แอนตะเกียงของเอสปาดา ส่วนขาเนี่ยจะเหมือนกันของ3ร่างเลยครับ ขาแล้วก็หัว กล่องนี้จะมีชิ้นที่อันอื่นไม่มีก็คือ มือถืออาวุธแบบที่โง้มลงมานะครับ แล้วก็สติกเกอร์ เต็มๆเหมือนเดิม อุ้ย ตัดพลาด แหว่งไปนิดนึง สติกเกอร์ออกกันเลยแล้วกันนะครับ ชึบชึบ เหมือนเดิมฐานตั้ง อ๋อแต่กล่องนี้สติกเกอร์ไม่มากเท่าไหร่ เรียบร้อยออกหมดแล้วครับก็เริ่มประกอบเลยแล้วกัน หัวนี่3ตัวก็จะเหมือนกันหมดนะครับ เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ว่าทำไมเขาถึงลงสีตามาให้แค่ข้างเดียว ร่าง Friendship is Magic ดาบก็ให้มาอันที่แบบลากตัวดวงอาทิตย์มาจนสุดปลายนะครับ อันนี้เข็มขัด รูปทรงทำมาได้ ดีมากเลยนะครับ สัดส่วนมันดีแล้วตัวประดับตกแต่งก็ครบถ้วนดี เป็น Rider ที่ดีไซน์ได้สวยแต่แรกอยู่แล้ว ชึบ อันนี้ติดตรงไหนนี่ติดด้านหลัง หรือเปล่า ใช่หรือเปล่านะ ใช่ครับใช่ครับด้านหลังถูกแล้ว แล้วก็อันนี้ผ้าคลุมติดไหล่ โอเค ตัวนี้มันอาจจะดูแบบ แปลกๆสักหน่อยนะครับผ้าคลุมอยู่ ขาบ้างไหล่บ้างหลังบ้าง แต่ก็ดูโอเคอยู่โอเคเรียบร้อย อีกหนึ่งตัว แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไปทำสีนะครับแล้วก็จะให้ออกมาเป็นแบบนี้ ให้มันสมกับเป็น Cross Saber สักหน่อย โอเคครับตอนนี้ผมก็ไปพ่นรอบแรกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สีที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสี เงิน แล้วก็ตามด้วยสี clear สีฟ้านะครับแล้วก็ตามด้วย clear น้ำเงินนะครับแล้วก็ clear ม่วง ลงซ้อนกันไป4ชั้นนะครับเพื่อที่จะให้ได้สีที่มันไม่เท่ากันประมาณนี้ครับ อ้างอิงจากของตัวละครนี้ที่สีเนี่ยมันจะไม่ได้แบ่งเป็นส่วนๆอย่างชัดเจนนะครับมันจะ เกลี่ยๆกันไป ก็จะได้นี่ออกมาแต่ก็อันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับก็ จากที่สังเกตเนี่ยมันจะมีชุดสูทด้านในที่จะเป็นสีออกสีดำแล้วก็เกราะด้านนอกที่จะเป็นสีประมาณ เรียกว่าอะไรดีอะ ดูสเปซหน่อยประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ผมพ่นทุกชิ้นเลยแบบไม่บางพ่นเลยพ่นสีเกราะด้านนอกไป แล้ววิธีต่อไปด้วยวิธีของคนขี้เกียจนะครับเราก็จะเอาสติกเกอร์เนี่ย ที่เขาให้มาในกล่องมาแปะทับพวกนี้ทีนึง แล้วก็จะทำการพ่นชุดสูทด้านในที่เป็นสีที่ ไม่มีสติกเกอร์นะครับก็จะพ่นนั้นไปแล้วสุดท้ายเราก็จะมาลอกสติกเกอร์ออก แต่ว่าก่อนที่จะติดสติกเกอร์เนี่ยเราก็ต้องไปหาวิธีให้สติกเกอร์เนี่ยมันหายเหนียวก่อนนะครับ มันก็มีหลายวิธีแหละเอามันไปเล่นให้มันหายเหนียวยังไงก็ได้ครับเอาไปแปะพรมแปะนิ้วดึงออกลอกออกอะไรเงี้ยครับ ส่วนสติกเกอร์เนี่ยจะมีส่วนที่ต้องระวังก็คือสติกเกอร์ ส่วนที่มันเป็นสติกเกอร์ขาครับสองชิ้นนี้อุ้ยนิ้วผมเลอะหนักเลย ส่วนที่เป็นสติกเกอร์ขาสองชิ้นนี้ครับคือมันค่อนข้างที่จะขาดง่ายแต่ว่าถ้าเราทำสีเงี้ยขาดไปเราก็ไม่ต้องกังวลหรอก แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันทีครับ หลังจากที่ผมบังแล้วก็ไปพ่นชุดสูทด้านในครับผมใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ก็เริ่มเข้าเขาเริ่มดูเหมือนในเรื่องขึ้นมา ส่วนอันสีทองนี่จริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอก แต่ว่าโชว์หน่อยก็ได้ ตอนนี้ผมกำลังทำแกน GO อีกตัวหนึ่งนะครับ อยากให้มันทองแบบในเรื่องบ้าง โอเค แค่นี้ครับ ไปทำต่อกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปทำสีส่วนของชุดด้านใน ที่จะเป็นสี ตามหน้ากล่องคือสีนี้นะครับ แต่ว่าผมเห็นในเรื่องออนออกม่วงๆหน่อย และตัวที่มาให้มันให้เป็นสีออกน้ำเงินเข้มๆ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นสีดำ แล้วก็ลงด้วยสีม่วงมุกอีกทีหนึ่งนะครับ โดยวิธีการที่ผมใช้เนี่ยก็คือใช้ สติกเกอร์พวกนี้แปะทับไปหลังจากที่ทำสีเสร็จรอบที่แล้วนะครับ แล้วก็ พ่นสีใหม่เลย ให้มันทับกัน อย่างเช่นชิ้น นี้ ผมก็แปะสติกเกอร์แล้วก็พ่นสีขาวทับไปนะครับ แล้วก็ค่อยดึงสติกเกอร์ออก เป็นการบังพ่นแบบคนขี้เกียจนะครับ มันก็จะไม่เนียนมากหรอก แต่ว่า มันก็ใช้ได้อยู่ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ผมประกอบบางส่วนแล้วล่ะ เดี๋ยวเริ่มประกอบให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับ ทั้ง2ตัว ก็อันนี้ผมก็ทำสีที่เข็มขัดกับตัว หัวเข็มขัดเพิ่มด้วยนะครับ ตัวหัวเข็มขัดเนี่ย ตัวนี้จะให้มาไม่เหมือนกับของตัวนี้ ตัวนี้จะให้มาสีดำเลย แต่ว่าของอันเนี้ยจะให้มาเป็นสีน้ำเงินเข้มตามส่วนของตัวผ้าเตี่ยว ในชุดมันนะครับ อันนี้ผมทำสีให้มันสว่างขึ้นกว่าตัวแรกที่ทำสักหน่อย เพราะรู้สึกว่ามัน ตัวแรกมันหม่นๆไปหน่อย แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำตัว พวกสะเก็ดสีเงินอะไรพวกนี้นะครับ พวกจุดๆสีขาวตามตัว มันทำค่อนข้างยากเลย เพราะว่าโซโดเนี่ยมันสเกลเล็ก ถ้าเกิดทำ ส่วนสีเงินนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่ไปสักหน่อยนึง โอเค อันนี้ก็ยืนได้แล้วทั้งสองตัวนะครับ ส่วนไหนมาหัวมังกร ไม่เข้า เจ็บยาก ง่ายๆก่อนดีกว่า ส่วนอกนก เดี๋ยวลองเสียบก่อนนะครับ ชื่อมาได้แล้ว ก็เสียบพวกนี้เข้าไป ลูกเล่นของ Saber Sodo เนี่ยที่ มันสามารถเปลี่ยน ซ้ายขวาได้เนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่บันไดใช้ได้ค่อนข้างจะไม่คุ้มเลยนะฮะ มันเป็นลูกเล่น ที่เจ๋งอะดูมีอะไรให้เล่นเยอะ แต่ เหมือนไม่ได้ถูกให้ความสำคัญเท่าที่ควร ต่อไปใส่ไหลมังกรให้เข้า ก็คือตัวนี้ผมลงสีค่อนข้างหลายชั้นมากเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะแน่นๆสักหน่อย โอเค อันนี้ของ Blaze ใส่ยากจัง ที่ผมใส่หลังถูกหรือเปล่านะ งั้นลองหัวก่อน ชึบ อันนี้เดี๋ยวผมขอประกอบให้เสร็จเลยเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนึงนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผม Sodo Cross Saber ทั้งสองร่างที่ประกอบด้วยที่มาทำสีด้วยกันวันนี้ ก็ ผมว่าทำแล้วมันสวยขึ้นเยอะเลยอะเป็นสีเมทัลลิก ผมคิดว่าโซโดเนี่ยมันเป็นลายของเล่นที่มันมี potential อะมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะสวย มากๆอยู่ ถ้าแบบมีเวลาใส่ใจให้มันสักหน่อย มันก็เป็นของเล่นที่ทรงคุณค่ามากเลยแหละ ถึงแม้ว่าจะเป็น แคนดี้ทอย ก็ตาม แคนดี้ทอย ที่เด็กๆญี่ปุ่นเล่นกัน ก็ตัว Cross Saber ตอนนี้ตัว Action Figure เนี่ยยังไม่มีลายไหนออกมานะครับ SHF ก็ยังไม่มา ก็ มีแค่ Sodo เนี่ยแหละ RKF ก็ยังไม่มี ก็ใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็ยังสามารถหาได้อยู่นะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ทำสีตัว ดาบพวกนี้เลย ก็ ใครที่สนใจอยากดูต่อว่าดาบมันจะออกเป็นยังไง ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ Raida Toy Collector ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทำสีดาบต่อใน Facebook ครับผม โอ้ จริงๆแล้ว มันก็เป็นแผนที่ร้ายกาจของบันไดเหมือนกันนะครับ ทำ ร่างสุดยอดออกมาที เป็น3ตัวอย่างนี้ ก็ใครมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ